เป็นจากน้องผู้ชายบ้างครับ อยากทราบว่าถุงยางอนามัยที่อย.รับรองเนี่ยมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ใส่ชั้นเดียวปลอดภัยหรือไม่นะฮะแล้วเมื่อถอดถุงยางออกนะฮะ ออกมาข้างนอกแล้วนะถุงยางดันไปสัมผัสกับอวัยวะเพศเนี่ยจะทำให้เขาติดเชื้อไหมโอ้โหกลุ้มใจมากจนนอนไม่หลับนะฮะ เขียนมาสั้นๆแค่นี้คุณหมอ
ครับถุงยางอนามัยที่ได้รับการรับรองโดยอย.ที่ปลอดภัยครับแต่หมายความว่าต้องดูให้เรียบร้อยนะครับมันรับรองเลยนะวันหมดอายุเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยเต็มที่เนี่ยควรเลือกชนิดที่อย่างน้อยเหลือเวลาหมดอายุสักหกเดือนอันนั้นนะปลอดภัยค่อนข้างจะดีกว่า
โอ้ ต้องดูด้วย ชัวร์เลย
และเวลาเก็บรักษานี่นะครับอย่าเก็บรักษาไปในที่ที่ร้อนๆชื้นๆพวกนี้มันเป็นยางธรรมชาติ
อ๋อมันเสื่อมอ๋อ
มัน มันเสื่อมได้ครับเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเก็บไว้ในที่ดีๆก่อนจะใช้ดูซองให้เรียบร้อยก่อนว่าซองไม่ได้มีการฉีกขาดนะครับและเวลาสวมสวมอย่างถูกต้องจำไว้นะครับน้องๆเวลาสวมต้องบีบปลายก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มีอากาศอยู่ภายในจะได้เกิดสุญญากาศและ รัดแน่นนะครับนะฮะไม่มีช่องว่าง
อืม ครับ
เวลาจะเอาออกนะครับจะต้องใช้กระดาษทิชชูหรืออะไรก็ตามจับด้านนอกเอาออกไม่ใช่เอามือเปล่าๆจับครับนี่ที่ถามนี้คือเอามือเปล่าๆจับซึ่งก็ผิดหลักการไปแล้ว
อ๋อ
นะครับแต่ก็ภาวนาขออย่าให้เป็นอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ครับแต่ใช้เนี่ยห้ามใช้มือเปล่าๆจับเพราะด้านนอกเป็นด้านที่สัมผัสกับเยื่อเมือกของฝ่ายหญิง นะครับด้านในเป็นของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้ไม่มีหากระดาษไม่ได้หาอะไรไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือจำไว้นิ้วก้อยช่วยชีวิตนะครับจะต้องเอานิ้วก้อยช้อนไปจากด้านล่างของเราเองแล้วดึงขึ้นมานะครับห้ามโดนด้านนอก
อันนี้น้องคนนี้บอกโอ้โหเครียดมากแต่ไม่ได้บอกนะว่าไปทำอะไรมาเขาบอกว่าถุงยางไปสัมผัสกับอวัยวะเพศ
ครับ ก็คือ
โอกาสโอกาสมากน้อยแค่ไหน
คืออย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าไปสัมผัสกับไอ้ส่วนที่ปลายท่อปัสสาวะซึ่งตรงนั้นเนี่ยผิวมันไม่ใช่ผิวด้านๆแบบด้านนี้นะอันนั้นอันนั้นโอกาสจะเยอะถ้าโดนตรงโคนโดนตรงอะไรต่างๆไม่เป็นไร
อืม เข้าใจอ่าเป็น โอ้ สบายมากครับ